นายบุญธรรมเลิศสุขีเกษมอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเลขานุการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนเปิดเผยว่าศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ พ.ศ. 2566 โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและความร่วมมือของหน่วยงานภาคีเครือข่ายได้รวบรวมสถิติอุบัติเหตุทางถนนสะสม 2 วันระหว่างวันที่ 11-12 เมษายนที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุรวม 618 ครั้งจังหวัดเชียงใหม่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดพฤติกรรมเสี่ยงที่ทำให้ผู้ประสบเหตุบาดเจ็บและเสียชีวิตสูงสุดคือไม่สวมหมวกนิรภัยรองลงมาคือขับรถเร็วเกินกำหนดประกอบกับเมื่อวานนี้เป็นวันแรกของวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ได้เดินทางถึงจุดหมายแล้วอีกทั้งหลายพื้นที่มีการเล่นน้ำสงกรานต์และมีการเฉลิมฉลองด้วยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์คาดว่าจะมีการใช้เส้นทางถนนสายรองมากขึ้นทำให้มีความเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุทางถนนสูงศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนจึงได้กำชับจังหวัดประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจบังคับใช้กฎหมายจราจรอย่างต่อเนื่องเน้นการดูแลบริเวณสถานที่จัดงานพื้นที่ท่องเที่ยวพื้นที่เล่นน้ำสงกรานต์และเส้นทางโดยรอบพื้นที่โซนนิ่งเป็นพิเศษรวมถึงใช้กลไกในระดับพื้นที่ดำเนินมาตรการทางสังคมอย่างเข้มข้นในการดูแลความปลอดภัยทางถนน
ในปีนี้มีการเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครเนี่ยเพิ่มขึ้นปริมาณรถในเส้นทางต่างๆจะเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งที่ประชุมก็ได้คาดการณ์นะครับว่า วันนี้รถส่วนใหญ่ก็จะไปถึงพื้นที่ที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดถนนนะครับจะเป็นถนนในเขตอบต. ของหมู่บ้านหรือหมู่บ้านเนี่ย 37% นะครับถนนของทางหลวงใกล้เคียงกันนะครับ 36% นะครับนะช่วงเวลาที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดนะครับจะมีอยู่3ช่วงนะช่วงที่เกิดสูงสุดเนี่ยจะเป็นช่วง1 ทุ่ม ถึง2 ทุ่มนะครับก็ยังสอดคล้องกับข้อมูลเมื่อวาน 11% นะครับช่วงบ่าย 3ถึงบ่าย 4 8% เศษแล้วก็ช่วงบ่าย 4ถึง5 โมงเย็นนะครับ 7.65% เพราะฉะนั้นถ้าเราดูในช่วงเวลาก็จะพบว่าตั้งแต่บ่าย 3เป็นต้นไปเนี่ยไปจนถึง2 ทุ่มก็เป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสการเกิดอุบัติเหตุสูงสุดนะครับ
สำหรับประชาชนที่ประสบหรือพบเห็นอุบัติเหตุสามารถแจ้งเหตุได้ทางสายด่วนนิรภัย 1784 หรือแจ้งทางไลน์ปภ.รับแจ้งเหตุ 1784 โดยเพิ่มเพื่อนไลน์แอด 1784 DDPM เพื่อประสานให้การช่วยเหลือต่อไป ขณะที่แพทย์หญิงสิริรัตน์สุวรรณฤทธิ์ผู้อำนวยการกองป้องกันการบาดเจ็บกรมควบคุมโรคเปิดเผยว่าสงกรานต์ปีนี้กรมควบคุมโรคเร่งรณรงค์สร้างจิตสำนึกให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์สวมหมวกนิรภัยทุกครั้งเมื่อเดินทางเพื่อลดความรุนแรงต่อการบาดเจ็บที่ศีรษะเมื่อเกิดอุบัติเหตุด้านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงการเล่นสงกรานต์เกินขอบเขตมีการทะเลาะวิวาทกระทำอนาจารต้องถูกดำเนินการตามกฎหมายเน้นการจับกุม10ข้อหาหลักและ5วันหลังจากนี้จะมีการปรับแผนเพื่อลดอุบัติเหตุและเหตุการณ์ต่างๆด้วย ด้านนายกรัฐมนตรีห่วงใยประเด็นด้านความปลอดภัยจากการเล่นน้ำกำชับหน่วยงานที่รับผิดชอบกำกับดูแลจัดกิจกรรมต่างๆในแต่ละพื้นที่ให้เกิดความปลอดภัยทุกด้านแก่ผู้ร่วมงานขณะที่เจ้าหน้าที่ที่ดูแลพื้นที่ให้มีแผนเผชิญเหตุให้พร้อมศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน